จับตาประกันรายได้ข้าวปีสี่ ปรับวงเงินกู้ใหม่ก่อนเข้าครม.วันพรุ่งนี้ ย้อนไปเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือ นบค ครั้งที่ สองทับสองห้าหกห้า มีมติสำคัญคือ ให้ความเห็นชอบโครงการประกันรายได้ข้าวปีที่สี่ โดยใช้หลักเกณฑ์เหมือนกับ สาม ปีที่ผ่านมา วงเงินงบประมาณรวม แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดสามหนึ่ง ล้านบาท จ่าย สามสิบสาม งวด มีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ สี่จุดหกแปดเก้า ล้านครัวเรือน เดิมกำหนดให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธกส จ่ายเงินงวดแรกวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ยังไม่สามารถนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ เนื่องจากกระทรวงการคลังพิจารณาเพดานก่อหนี้สาธารณะตามพรบวินัยการเงินการคลังตามมาตรา ยี่สิบแปด เพื่อไม่ให้กระทบต่อวินัยการเงินการคลังของประเทศนั้น นายสุเทพคงมาก กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ เผยว่าตนได้สอบถามไปยังกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ถึงสาเหตุที่ยังไม่นำเรื่องประกันรายได้ข้าวปีสี่ เข้าที่ประชุมครม.ได้รับคำตอบว่าอยู่ระหว่างการปรับวงเงินกู้ใหม่เพื่อไม่ให้เกินเพดานก่อหนี้ ซึ่งอาจจะมีการปรับตัวเลขจ่ายชดเชยประกันรายได้ข้าวใหม่ เนื่องจากวงเงิน แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดสามหนึ่ง ล้านบาทสูงเกินไป ขณะที่เวลานี้ราคาข้าวในตลาดปรับขึ้นทุกชนิด การจ่ายชดเชยไม่น่าถึงอยู่แล้ว สอดคล้องกับ วงการค้าข้าวกล่าวว่า กรมการค้าภายในไปตั้งจ่ายชดเชย โดยตั้งราคาฐานจากปี สองห้าหกสี่ทับสองห้าหกห้า ที่มีราคาฐานสูง และเป็นปีที่ผิดปกติเพราะ หนึ่ง เงินบาทแข็งค่า สอง มีปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สาม ค่าระวางเรือเพื่อส่งออกสูง ยกตัวอย่างข้าวเปลือกหอมมะลิที่ตั้งจ่ายชดเชย สี่พัน บาทต่อตัน ได้ปรับลดให้เหลือ สองพัน บาทต่อตัน เช่นเดียวกับราคาข้าวเปลือกเหนียวปีนี้ราคาดีมาก ข้าวเกี่ยวสดอยู่ประมาณกว่า เก้าพันสามร้อย บาทต่อตัน และคาดการผลผลิตข้าวเหนียวปีนี้ไม่มาก ส่วนข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาดีมากเกี่ยวสดอยู่ประมาณกว่า เก้าพัน บาทต่อตัน ปรับลดจ่ายส่วนต่างลงมาจาก สองพัน บาท เหลือ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกับข้าวเปลือกเจ้า สอดคล้องกับนายธีรวิทย์ พรพันธวิทย์ นายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสาน และในฐานะคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้าง และการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองห้าหกห้าทับหกหก กล่าวว่า ปีที่แล้วมีช่วงแรก และมีบางช่วงที่เงินขาด รอเข้าครม.เพิ่มเติม กรมการค้าภายในในฐานะเลขา นบค จะเคาะราคาไปก่อน เพื่อให้ชาวนาได้เงินตามราคาเป็นจริงในราคาตลาด แต่ถ้าจะมาเคาะราคาภายหลังเกรงจะทำให้ชาวนาเสียโอกาส หากรอให้ครม.ผ่าน ราคาข้าวสูงเกินจริง ชาวนาจะไม่ได้จ่ายชดเชยเลย หรือได้เงินชดเชยน้อยกว่าความเป็นจริง ดังนั้นอยากให้เริ่มเคาะราคาไปก่อน เพื่อใช้เกณฑ์การจ่ายชดเชยในแต่ละงวดไปพลางก่อน